น้ำมันก้อน
อู้ย จักตัว อู้
คือมือเลย
อู้ ตัวใหญ่ อู้ย จอง มาพี่น้อง ได้ยินเสียงตุ่มๆ แล้วครับ หม่องนี้ เนี่ยมาโดดใส่เลย ปลาเขาอีหลี ตุ่มๆ เลยพี่
โดดลงหั้น
โดดลงหั้น ตกใจแล้ว ลงมา
ว่าเขาย้ายไปหุ่น เขาย่างไปเบิ่งน้ำมันก้อน
อู้ย จักตัว อู้
ก็เลยย้ายไป เอ้า ผู้ใดมาใส่
ย้ายไปจักหลัง
เอาเฮ็ดมาไว้หลังน้อยๆ อะ ย้ายไปหุ่น
สองตัวใหญ่ๆ ครับผม เอ้ย ตัวหนึ่ง ถอนจากหม่องนี้ไปติ เออ ฝั่งนี้ไปติ
หม่องใดน้ำเหมือนเกิดนะ
ครับ
แล้วก็เฮ็ดใหม่ไว้อีก เฮ็ดหลัง หาหลัง
จ่อยน้ำกอกกว่าอยู่ แนมเลยเสือสมๆ วาน เลยกล่องซองเบิ่งดีๆ ผมอยู่ฝั่งพุ้นอยู่หมู่บ้านแนมมา
อีกหลังหนึ่งเขาว่าหลังโพะดี
ๆ บ่พี่ บ่ครับ
แต่ว่าหลังที่
เดี๋ยว เห็นบ่
บอกเขียนผิด
เออ เขาอีหลี
เขียนผิดเหลืออยู่สองใบสามใบ
เห็นบ่ เขาอีหลีดันออกไปนี่
เอาดันออกทุกมือเลย
โอ้โห ตัวใหญ่
ห้อยมันออก
โอ้โห 2 โลอัพ 2 โลอัพ 2 โลอัพพี่น้อง เนี่ยก็ตัวแรกเนี่ย 2 โลเลยครับตัวนี้ ประมาณ 2 โล 2 3 4 โอ้ ใหญ่แฮงปลาค่อครับ เขามาแซวได้ว่าเอาปลาตลาดมาใส่รอบ
แล้วเขาก็ว่า ปลาเลี้ยง ผู้ใดเลี้ยงบ่พอ
มันเลี้ยงยากเลยปลาค่อ เฮ้ย ปลาค่อฮอร์โมนเนี่ยเลี้ยงง่าย เห็นพี่โชคเราเลี้ยงอยู่ว่า เอาปลาซุ้มข้างบ้านออกสิไปซื้อฮอร์โมนมาเลี้ยง อันนั้น
โชคนี่บ่
พี่โชค
อยู่ที่มาลักบ่
ครับ
เลี้ยงบ่พอ
เลี้ยงบ่พอ เอาต่อมาพี่น้อง
จำปกติเฮาสิ
ใส่วะ โอ้ย จอง
เขาสิพยายามเด้ ฟัง
โอ้ โคตรใหญ่อะ โคตรใหญ่เลย ตัวนี้สิบ่ 2 กว่าผมว่าครับ อย่างใหญ่อะตัวนี้ มาแล้ว แต้มสี่ สาม สี่ เขาคู่
ลูกอ้อมมากับผู้ใดวะ
บ๊อบ 2 กว่า
เอาออกคู่ขาด ขาดตรงโค้ง
พายเซแถวมันนี่ พี่น้องเรามาบ่ พี่ออกมาหั่น
เออ คือผู้เฒ่าเด้
ยังว่าคือผู้เฒ่า ขี่แล้วผมก็แนมบ่ทัน ใส่หมวกกันน็อก สวนกันหม่องมืดๆ โพด